สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะเป็นการสาธิตวัดตัวนะคะ การวัดตัวจะมีทั้งแบบของผู้หญิงและของผู้ชาย การวัดตัวของแบบผู้ชายเราจะใช้หลักนิ้วนะคะ มาดูขั้นตอนวัดค่ะ เราจะต้องตั้งฝ่ามือขึ้นมาเพื่อหาเส้นไหล่รักแร้ของลูกค้าค่ะ พอเราได้แล้วเราก็วัดจากซ้ายไปขวา เราจะเรียกว่าไหล่รวมค่ะ จากจุดริมคอจนถึงเส้นรักแร้ เราจะเรียกว่าเส้นไหล่สูทค่ะ บ่าหลังวัดจากซ้ายไปถึงขวาค่ะ เส้นยาวหลังจากปุ่มคอจนถึงเอวของลูกค้า จับเสื้อให้เข้ารูปร่างของลูกค้านะคะ จากนั้นเราจะวัดบ่าหน้าค่ะ บ่าหน้าจากซ้ายไปขวา ยาวหน้าจากปุ่มคอลงมาถึงเส้นเอวค่ะ แล้วเราก็วัดรอบอก เวลาที่เราวัดรอบอกเราจะต้องใช้นิ้วมือหนึ่งนิ้วแหย่เข้าไปในเส้นสายวัดด้วยนะคะ รอบเอวค่ะ ต่อมาจะเป็นรอบสะโพกค่ะ วิธีวัดรักแร้ เวลาที่เราวัดเราจะต้องสอดนิ้วเข้าไปหนึ่งนิ้วค่ะ เส้นที่วัดต้นแขนเราจะต้องใช้สายวัดให้ชิดกันกับรักแร้ของผู้สวมนะคะ ใช้นิ้วแหย่เข้าไปหนึ่งนิ้วด้วยค่ะ เส้นข้อศอก เส้นท้องแขนเราจะวัดส่วนที่ใหญ่ที่สุดค่ะ รอบข้อมือเราจะวัดพอดีนะคะ แขนยาวเราจะวัดจากตะเข็บข้างคอค่ะ วัดลงมาจะเป็นเส้นไหล่ เส้นแขนยาวแขนสั้น อยู่ที่เราต้องการใช้เท่าไหร่ เราก็วัดไว้ตามนั้นค่ะเวลาที่เราวัดเราจะต้องหากึ่งกลางของตัว เส้นเสื้อยาวเราจะวัดจากเส้นจุดคอนะคะ ของผู้ชาย จะได้ความยาวเท่ากับที่เราวัดค่ะ เส้นรอบคอ เวลาที่เราวัด เราจะต้องลูบจับดูให้รอบคอนะคะว่า แน่นไหม ถ้าหากว่าวัดได้พอดีแล้ว ใช้นิ้วมือหนึ่งนิ้ว สอดเข้าไปจะเท่ากับรอบคอค่ะ วิธีวัดหาเส้นหัวแขนเพื่อจะตัด แขนเสื้อนะคะ ให้เราวัดที่รักแร้แล้วก็วัดที่ต้นแขน ในขณะที่เราวัดเราจะต้องไม่ปล่อยเส้นต้นแขนนะคะ ใช้สายวัดทบขึ้นมาที่เป็นหลักศูนย์ แล้วยกเส้นขึ้นมาให้ได้เท่ากับระดับไหล่ เราจะได้ความสูงของหัวแขน ตามหุ่นของแต่ละคนที่เราวัดค่ะ การหาเส้นคอหลังเราจะสอดไม้บรรทัดไว้ใต้รักแร้นะคะ จะมีเส้นอยู่หนึ่งเส้นที่อยู่ระหว่างกลาง เราจะวัดจากเส้นขึ้นไปถึงปุ่มคอหลัง เราจะได้เส้นคอหลังสูงค่ะ ขั้นตอนต่อมาเราจะวัดกางเกงนะคะ เวลาที่เราวัดกางเกงเราจะต้องดึงเสื้อลูกค้าให้แนบเพื่อจะหาดูเอวและ มีหน้าท้องไหม ถ้าหากว่าลูกค้ามีหน้าท้องหรือเราเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือพุง เราจะต้องวัดสองส่วนนะคะ จะมีวัดพุงแล้วก็วัดเอวด้วยค่ะ นายแบบของเราจะเป็นคนไม่มีพุงนะคะ เราจะวัดส่วนเอวค่ะ พอเราได้เอวแล้วเราก็วัดสะโพกค่ะ การวัดสะโพกของผู้ชายเราจะวัดส่วนของสะโพกที่สูงที่สุดนะคะ พอเราได้เส้นสะโพกแล้ว เราจะวัดความยาวของกางเกงค่ะ การวัดความยาวของกางเกงเราจะวัดจากขอบหัวเอวกางเกง จนถึงระดับความยาวที่ต้องการค่ะ เป้าหน้าเวลาที่เราวัด เราจะต้องดูข้างหลังด้วยนะคะว่าระดับความสูงเท่ากันไหม กางเกงผู้ชายส่วนมากจะเป็นระดับ เป้าหน้าจะสั้นเป้าหลังจะสูงค่ะ วัดรอบต้นขา รอบเข่า รอบน่อง น่องเราจะวัดลงส่วนที่ใหญ่ที่สุดค่ะ จากนั้นเราก็วัดปลายขากางเกงค่ะ เรียบร้อยค่ะ วิธีวัดกางเกง พอเราได้ตัวเลขแล้วเราจะมาดูวิธีใช้เลขนะคะ การใช้เลขตัวหลักของนิ้ว หนึ่งนิ้วจะมีอยู่แปดขีด การอ่านของหลักนิ้วจะเรียกไม่เหมือนกันค่ะ หนึ่งนิ้วจะมีอยู่แปดขีด เวลาที่เราอ่านเราจะอ่านเป็นกระเบียดนะคะ งานผู้ชายเวลาที่เราตัดเราจะใช้หลักนิ้ว เวลาที่เราอ่านหลักกระเบียด จะได้เข้าใจค่ะ ขั้นตอนต่อมาเราจะเริ่มลง pattern แล้วนะคะ จากริมสายวัดจะมีเส้นที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด จะเป็นหนึ่งนิ้วค่ะ เส้นที่หนึ่งถึงสอง เราจะเรียกว่าหนึ่งกระเบียดค่ะ จากนั้นนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ส่วนสองนะคะ หรือเราจะเรียกว่าครึ่งนิ้วค่ะ เส้นหนึ่ง สอง เราจะเรียกว่าจุดหนึ่งส่วนสี่ค่ะ เส้นนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เส้นนี้ เส้นที่หก เราจะเรียกว่าจุดสามส่วนสี่ค่ะ หรือสามส่วนสี่กระเบียด หนึ่งส่วนสี่กระเบียด หนึ่งส่วนสองกระเบียด คือครึ่งนิ้ว สามส่วนสี่กระเบียด เท่ากับสามส่วนของหนึ่งนิ้วค่ะ จะเป็นหลักของกระเบียดนะคะ ในของตัวเลขหนึ่งนิ้วค่ะ การอ่านหลักหลักนิ้วจะต่างจากหลักเซนค่ะ วิธีอ่านหลักเซน หลักเซนเราจะใช้สำหรับ pattern เสื้อของกลุ่มผู้หญิงนะคะ จะเป็นเส้นที่ต้องใช้รายละเอียดในความวาดเส้น การขีดเส้นของหลักเซนเราจะต้องคำนวณให้ได้ตามเส้นค่ะ หนึ่งเซนจะมีอยู่สิบขีดนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ค่ะ การใช้หลักเซนเวลาที่เราตัด pattern ส่วนมากจะนิยมใช้กันที่ครึ่งเซนหรือว่าหนึ่งเซน หลักสูตรของดำ ดำจะใช้ทั้งหมดสิบเส้นนะคะ เราจะมี ห้าทับสิบ หกทับสิบ หรือ แปดทับสิบ ค่ะ จะเป็นการเรียกหลักเซนของเรา ในการทำ pattern สูทของดำค่ะ หนึ่งเซนจะมีสิบเส้นนะคะ เวลาที่เราขีด pattern หากเราพูดว่า หกทับสิบ นั่นหมายถึงว่าเส้นที่เราใช้จะมีทั้งหมดหกขีดของหนึ่งเซนค่ะ ถ้า ถ้าตัวเลขจุดหนึ่งทับสองก็คือครึ่งเซนหรือห้าขีดค่ะ หลักการอ่านเซนจะต่างจากหลักนิ้วนะคะ เราจะคำนวณจากเส้นที่ขีดทั้งหมดในจำนวนของสิบขีดค่ะ เวลาที่เราทำ pattern เสื้อจะเป็นเกล็ดหรือว่าเป็นปลายอก เราจะต้องใช้ความละเอียดในการใช้เส้นของเซนติเมตรค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง dum design เคล็ดลับความรู้เรื่องเกี่ยวกับเสื้อผ้า ขอบคุณค่ะ